บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ขอสัตว์ทั้งปวงที่ประสบทุกข์จงพ้นจากทุกข์ ภยปัตตาจะนิพยา ที่ประสบภัยจงพ้นจากภัย โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุ สัพเพปิปานิโน และที่ประสบความโศก จงพ้นจากความโศกเสียได้เถิด เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา และขอเทวดาทั้งปวง จงได้อนุโมทนา ซึ่งบุญสมบัติ อันข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างสมไว้แล้วนี้ เพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวงเถิด ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ขอเทวดาทั้งหลาย จงให้ทาน รักษาศีล และบำเพ็ญภาวนา ด้วยใจศรัทธา ตลอดกาลทุกเมื่อ คัจฉันตุเทวตาคตา ทวยเทพทั้งหลายที่มาชุมนุมแล้ว ขอเชิญกลับเถิด สัพเพพุทธาพลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ทรงถึงพร้อมด้วยพละธรรม ด้วยเดชแห่งพละธรรม ของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และด้วยเดชแห่งพละธรรมของพระอรหันต์ทั้งหลาย รักขังพันธามิสัพพโส ขอให้ข้าพเจ้าจงคุ้มครองรักษาความดีไว้ได้โดยประการทั้งปวงเทอญ สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ